ค่ะ
หมูเสียงหวานเชียว
เมาไม่เม้มนะคะ เรามาอัปเดตวันว่างของคุณแม่ยังสาวน้องเอ๋พรทิพย์ของเรานะคะ
ฮะ ครับ
ว่าวันหยุดสบายๆแบบนี้เนี่ยเอ๋พรทิพย์เขามีกิจกรรมสนุกๆอะไรมาบ้าง
อ่า
ทำอะไรบ้างนะคะ เมื่อเร็วๆนี้ค่ะ คู่รักซุปตาพี่ป๋อกับน้องเอ๋นะคะ ครอบครัวสกิดใจไปร่วมงานที่มีชื่อว่า Fruit Chocolate Fin Party Workshop เซเว่น
อื ม
Signature เปลี่ยนผลไม้ทั้ง เจ็ด ชนิด ให้เป็นเมนูอร่อย ชวนมัดใจคนรัก ตามคอนเซปต์ เจ็ด ปี Slimming Plus ค่ะโดยภายในงานนี้นะคะ ได้จัดกิจกรรมที่สร้างความสนุกสนาน เติมเต็มความหวานกับลูกค้า Slimming Plus ด้วยกิจกรรมที่สร้างสรรค์ไอเดียใหม่ๆ จากการนำผลไม้ เจ็ด ชนิด
ครับ
มาผสานกับช็อกโกแลตแท้ๆ ให้กลายเป็นเมนูสุดโปรดอร่อยเกินห้ามใจจริงๆค่ะ ซึ่งทั้งคู่ก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากแฟนๆกันด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าท่านใดสนใจกิจกรรมดีๆแบบนี้ก็เข้าไปดูรายละเอียดได้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท slimmingplus ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือโทร ศูนย์สอง
ขังหยี
หนึ่งเก้าหก
อีกเก่าลัก
สองศูนย์สี่ศูนย์
ขังหยีขังซีขัง
ข้างซี่คาง
<laughs> นี่ โอ้ยพี่ปอร้องเพลงด้วยอ่ะ
นี่ไง
อ่
อ่า
เขาไปคู่เลย
ฮะ
างานคู่
โอ้ดีดีนะ
จ้า
อืม